ก็นะครับผมคุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้นะทุกคน จริงๆผมเพิ่งตื่นนะครับแล้วตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แบบไม่เห็นจริงๆอ่ะเอ๊ะนี่เราอยู่ไหน ไหนทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน มืดตึ๊บนะครับเพราะงั้น มืดตื้อๆนะครับเพราะงั้นผมว่าเราจะต้องเปิดไฟฉาย อุ้ยไฟโอ้ โหไฟไหม้เลยครับเจ๊ ไม่น่าใช่สิ่งที่ธรรมดานะเจ๊น่าจะโคตรปีศาจ โอ้ไฟไหม้เลยไปโดนได้ไหมเจ็บไหม เฮ้ยตัวละครเราทนไฟ ทำไมภาคที่แล้วโดนไฟช็อตตายเนี่ย ตายโง่มากเลยสินะตอนนั้น นี่มันเขากดปะเนี่ย โหแล้วงี้ผมจะไปยังไงวะเนี่ย ล็อกโอเค ผมไม่รู้ผมจะไปยังไงนะครับผมอาจจะโดนผีคือขวานมาเลยสับหัวก็ได้ เพราะเกมนี้ผีมันจะออกมาก็ต่อเมื่อเราไปผิดทางนะครับ ผมไม่รู้ดิว่าเราต้องไปทางไหนตอนเนี้ย เสียงผมเพิ่งตื่นเพราะผมอัดตอนเช้านะครับไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนเพราะว่า เอ๊ะอะไรอ๋อไฟเนาะ ไปไม่ได้เอาโดนบล็อกเหรอเอาโดนบล็อกแล้วตอนแรกมันยังไปได้อยู่เลยนะเนี่ย ผมรู้สึกแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ยมีเสียงด้วยตอนเหยียบปองแปงปองแปงไงทุกคน โหสมจริงอยู่นะ ถือว่าละเอียดดีอยู่ทุกคน มองไม่เห็นเลย ก็ไม่มีเลยจริงๆแหละ เกมนี้เราคานได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไมนะ ว่าเราคานไปแล้วมันได้อะไรนะครับ อันนี้คือ เฮ้ย ผมว่าทางนี้ทางไปต่อทุกคน ตรงนั้นคืออะไรอ๋อหมดแล้วเหรอ ผมว่าทางนี้คือทางไปต่อนะ เพราะงั้นผมว่าผมควรที่จะ ไม่ไปจุดนั้นก่อน นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่ต้องเปิดเน็ตเล่นนะครับ ผมว่าทางนี้น่าไว้ใจกว่า สรุปก็คือทางเดียวกันแค่มันอ้อม ใช่ข้อสันนิษฐานเป็นจริงไหมเอ่ย นั่นไงทางเดียวกันแค่มันอ้อม ว้าว เอ๊ะหรือคนละทางกันนะ ผมรู้สึกคล้ายๆเหมือนทางเดียวกันกึ่งๆกึ่งๆทุกคน เสียงของผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะผมเพิ่งตื่นนะ เอ๊ะ นี่อย่าบอกผมต้องแก้ทุกตู้เลย ไม่อะ สับลงเลยทุกอันเลย อะไรไม่รู้ว่าที่รู้ระบบสับหมดตอนนี้ ไม่รู้หรอกว่าอะไรคืออะไรอะเกิดอารมณ์เกิดอะไรขึ้นผมไม่สนแล้วตอนนี้ ล็อก เอ๊ะเราต้องไปไหนต่อเนี่ย อ้าวล็อกอีกเอา หรือทางนี้มันไม่ใช่ทางที่เราควรจะมาตั้งแต่แรกวะเนี่ย มันแค่มาเปิดตู้ไฟเฉยๆไหม ผมไม่รู้นะครับทุกคน เราก็กลับไปทางเก่าเราเลยดีกว่า ถ้าไปวิ่งหัวมันส่ายจังวะเนี่ย ก็ดีกว่าส่ายตอนแรกแล้วกันจริง มันก็ดีกว่าตอนแรกสุดอะทุกคนตอนเริ่มเกมอะหัวมันส่ายเวอร์มาก ล็อกไหมเอาไม่ล็อกอะ เราเปิดเบรกเกอร์ปะไฟแล้วมันเดี๋ยว อ๋อมันเชื่อมกันใช่ไหมเราต้องไปทางนู้นก่อนอยู่แล้ว เอา ล็อกไม่งี้ผมจะทำไง ที่รู้คือเราอาจจะต้องไปทางนู้นก็ได้นะครับทุกคน เบเกอร์นั่นเกี่ยวอะไรหรือเปล่า หรือมันเกี่ยวกับกุญแจแป๊บหนึ่งนะทุกคน สวัสดี ครับทุกคนผมคิดว่าผมอาจจะต้องทำแบบนี้นะ ผมกลับมาที่ตู้ไฟอีกรอบนึงนะครับทุกคน เฮ้ยทำไมเองสับลงมาเพื่อน ไม่มีใครสับลงแล้วใช่ไหม ผมไม่เชื่อผมขอ ใช้กล้องถ่ายก่อนนี่นะครับผมได้สับเบเกอร์นะทุกคน แค่นี้แหละไปละ ถ้าผมอัดถ้าหัวหน้ามาดู ไม่ก็เพื่อนผมมาดู footage จริงๆอ่ะน่าจะแบบไอ้นี่มันอัดอะไรของ มันวะเนี่ย อัดโคตรแปลกเลยอ่ะ นิดหน่อยๆอัดมาแค่1 นาที ผมไม่สนครับกล้องมันจำเป็นนะ จำเป็นสำหรับที่มืดมากๆอ่ะแต่ที่นี่โอ้โหโดนไฟเผาอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้ เฮ้ย มาจากไหนวะ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย ฮะ มาจากไหนวะเนี่ย ฉันจะสอนให้แกรู้เองว่าใครคือใคร คือเหมือนผมแบบผมไปสำรวจเยอะเกินไปอ่ะ ผมผิดตรงไหนแม่งวันฮิตเลยนะประเด็นอ่ะ ผมต้องวิ่งกลับไปด้วยไหมเนี่ยหรือยังไงเลย ไอ้บ้านี่มันวันฮิตเลยทุกคน ไอ้ตัวบ้าเมื่อกี้มันวันฮิตเลยนะ เฮ้ยเจ๊ส่งใครมาตกผมอีกเนี่ย ตัวแตกเลย เรื่องจริงเราต้องไปตามที่เจ๊แกบอกก่อน ไปก็ได้ไปเจ๊ผมไปก็ได้ โอ้อะไรวะเจ๊ แม่มเลยแม่งวันที่ทุ่มเลย ไม่มันล็อกอ่ะ เพราะงั้นเจไม่ต้องส่งไอตัวเมื่อกี้มาตบผมอีกนะ วันฮิตเลยบ้าเอ้ยตัวแตกเลยผมอ่ะ ผมเข้าใจนะเจแต่แบบผมเข้าใจอะไรหลายอย่างนะเจแต่แบบ มันเจ็บนะเจ อ๋อ เราไปผิดทางนี่หว่ามันมีทางเชื่อมกันใช่ไหม ผมไม่รู้นะทุกคนผมพูดมั่ว โอเค มันมีทางเชื่อมมันอยู่ ก็คือเชื่อมไปในตรงนี้ อ้าวทางหาย อ้าวล็อกแล้ว เอ้า อะไรวะเนี่ยสรุปเกมบอกไม่ล็อกเว้ยเอ้า ล้อผมเล่นวะเนี่ย เอะอะก็อะไรครับเนี่ย เปิดได้ไหมประตู ล็อกเหมือนเดิมเฮ้ยไม่ล็อกแล้ว ว้าวปิดประตูกัน รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างกลิ่นอาย บรรยากาศมาคุอะไรบางอย่าง ล็อกเนาะ เมื่อกี้นะเฮ้ยมาอีกทางไอ้น้อง อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหอีกละ ผมต้องเป็น engineer แล้วทุกคน โอ้โห ติงได้แล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หวังว่าผมจะไปถึง chapter ต่อไปได้โดยที่ผมไม่ตายนะเอ๊ะเฮ้ย จะ เอ๊ะเฮ้ย บัก ไปเนี่ย แย่ละผมบักแน่เลยทุกคน เนี่ยผมวิ่งนะทุกคนวิ่งไม่ได้อ้าวเฮ้ย แย่ละผมต้องรีเกมใหม่เหรอ อ๋อแย่ชะมัด งั้นเอาไว้ตัดกันตอนที่ผมมาถึงจุดนี้แล้วกันนะครับผมนะโอเคทุกคนผมมาถึงจุดนี้ละผมจะไม่เข้าไปใกล้เก้าอี้บ้านอีก ทำไมเราไปไหนไม่ได้ หรือว่าบังคับให้เรานั่ง หรือเปล่าทุกคน ผมไม่รู้นะ ห้องก็ล็อก แล้วเรานั่งเอาเราได้อะไรล่ะ เอ๊ะ เรานั่งแล้วเราได้อะไร ผมอยากรู้อย่างเดียว เรานั่งแล้วเราได้อะไรล่ะครับ ผีก็ไม่เห็นมาเลย ผมรู้สึกว่าผมนั่งไปแล้วแบบมันเกมมันบั๊กปะ หรือยังไงผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมนั่งต่อไปอีกสัก1 นาทีแล้วกัน สรุปไม่มีอะไรนะทุกคน โอเคทุกคน ผมคิดเมื่อกี้ผมรีใหม่เพราะมันบั๊กนะทุกคน สรุปก็คือเราต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไหม ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มี งั้นตรงนี้ล่ะ ก็คือไอ้ภาคแรกผมต้องมานั่งทำแบบนี้ทุกคน จึกใช่ไหม ไม่ได้ จึก ได้ไหม ดูกัน ก็ไม่ได้ จึก เฮ้ย เออ โอ้ย ยาก ยากทุกคน แต่แล้ว รูปเด็กผู้หญิงถือรองเท้า พ่อ ทำไมจึงทำแบบนี้กับหนู เงียบไว้นะหนู ฉันจะฆ่าเธอแน่ แต่ในตอนนี้เราต้องมีอะไรบางอย่างก่อน ฉันไม่มีทางฆ่าลูกสุดที่รักได้หรอกนะ แต่พวกเขาไม่ยอมเชื่อฉันเลย และแน่นอนใช่ลูกรักของพ่อ ทำไมลูกถึงยังอยู่ที่นั่นในคืนนั้นล่ะ พ่อพยายามตามหาลูกทุกที่เลยนะ ก็ผู้ชายคนนั้นโทรหาหนู แล้วสัญญาให้หนูไปที่ห้องของเขา เพื่อเอาของเล่น และสุดท้ายเขาก็หลอกหนู หนูแค่ต้องการแค่นั้น หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ล็อกประตู หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องที่แย่ๆขึ้นกับหนู เขาบอกว่าหนูจะไม่เป็นไร แล้วเมื่อเราเข้าไปข้างใน หนูรู้สึกแย่มากๆหนูรู้สึกชิลด้วยซ้ำ แต่ในตอนนั้น เขาก็ตีหนู แล้วก็ตัดเสื้อผ้าของหนูออก ทุกๆอย่างมันมืดไปหมด
Woman came to me and told me I had to get back in.
แล้วพวกเขาก็เอาผู้หญิงแก่นั้นก็บอกหนู ให้หนูกลับไป หาอะไรบางอย่าง งั้นเหรอ พ่อเข้าใจแล้วแหละแต่ทำไมต้องเป็นพ่อต้องไปฉันด้วยล่ะ ทั้งที่พ่อไม่อยากจะเสียลูกไปแท้ๆลูกรักของพ่อนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครกัน
I have to go, Dad.
หนูต้องไปแล้วล่ะพ่อไม่ต้องห่วงนะพวกเขาต้องชดใช้กับสิ่งที่เขาทำไม่ยังไงก็ตามพวกเขาจะต้องเจอสิ่งที่พวกมันทำแน่ อ๋อเจ็บตา แสงแสบตาทุกคน โอ้ยจบ chapter ด้วยการโดนแสงปาดตา ทำไม ตาผมโอเคทุกคนโหลดก่อนนะครับ chapter ที่7ความเป็นจริง โอ้โหหน้าอย่างสายเลยตอนวิ่ง สวัสดีครับจำผมไหมโอ้ยแสบตาเอา มืดตึบเลย
Папочка, это ты?
ถ้าผมโคตรเกลียดตอนเราวิ่งเลยมันแบบมันแย่มาก โอ้แหลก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  ความเป็นจริงเหรอ chapter นี้ คืออะไรเราตรวจสอบได้ไหม มีรหัสไหมเอ่ยไม่มีเนาะ ด้านในก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีรหัสด้านในก็ไม่ได้มันปิดอยู่ดูไม่ได้ซ้ำว่ามันมีอะไรอยู่ นาฬิกาปกติไหมปกติเนาะ โห ผมว่า chapter นี้ผมอาจจะต้องใช้ไอ้บ้านจริงๆเนี่ย ล็อก อ้าว ล็อกเฉย หน้าต่างไหม <coughs> หน้าต่างแล้วทุกคนโอ้ มีแมงสาบด้วยนี่มันแมงสาบบ้าแล้วเนี่ย หน้าตาไม่น่าเหมือนแมงสาบธรรมดา หน้าตามันไม่ใช่แมงสาบธรรมดาทุกคนเมื่อกี้ แหลก ฮะตัวหนูยังใหญ่ลูกทำไมลูกเสียงทำไมหนู เสียง อันนั้นจัง โอ้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แสบตา ล็อกเหมือนกัน ดูก่อน ล็อกเหมือนกัน เอา แล้วต้องไปไหนอะ อ๋อ หน้าของมัน เอา อ๋อสวัสดีหนูสวัสดีลูก สวัสดี พาไปหาทางออกหน่อยได้ไหม ไม่ได้ ได้หรือเปล่า เฮ้ยแพทเทิร์นวะเนี่ย ยังไงอะ ยังไงเหรอครับชี้ทำไม บอกเขาหน่อย ท่านศาสดาบอกผมทีคือยังไงวะ ไม่เข้าใจ ท่านศาสดา ช่วยบอกผมทีเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันบ้าอะไรวะนี่ทุกคน ไปออกทางหน้าต่างมันในเกมมิไซหรือเปล่าไม่น่าใช่ ท่านครับให้ผมไปยังไงล่ะครับ ผมให้ไปกราบไหว้ท่านแล้วนะท่าน แล้วมันคืออะไร และน้องแกให้กุญแจเหรอ หรือเราต้องมาจ้องไอ้น้องคนนี้อีก10 นาที เดี๋ยวนะ เป็นทางตันปะ ผมโคตรเกลียดตัวละครตอนเราวิ่งเนี่ยมันจะ อ้วกอะเนี่ย ประตูล็อก เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้เรากดได้ปะ
Помогите мне!
พาไปออกไปหน่อยได้ไหมขอร้องล่ะ ผมก็แค่ต้องการออกไปจากที่นี่ ผมก็แค่มาสืบหาความจริงเรื่องนี้ผมก็แค่นักสืบ ได้โปรดช่วยผมด้วยอ้าวมองไม่เห็นเลย นักสืบอย่างผมคงจะทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ผมสัญญาผมจะลากคอมันลงมาให้อยู่ในคุกให้ได้อ้าวมองไม่เห็น ทางเดียวกันปะเนี่ย คนละทางละ ผมวิ่งอยู่ตรงไหน
Помогите мне!
เอ๊ะ อ๋อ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  โอ้ผมเปิดประตูได้แล้ว แหลกแหลกแหลก อ้าว มืดตึบเลย โอ้ อ๋อ โอ้โอ้ยกล้องเป็นบ้าเลยกล้องเนี่ยแบตใกล้หมดเหรอ โอ้ แล้วผมต้องไปทางนั้นนะ เอาจริงดิ ฮะ โอ้ยแหลกไม่แหลกหรอกแต่แสบตามากอุ้ย เก๊ะค้นกัน อือหือ อุ้ยทาน ขอบ thank you ครับ thank you มองไม่เห็นเลย รูปเหรอ อือหือ โอ้โอ้โอ้ มายัง ทุกอย่าง ผมโคตรเกลียดระบบภาค2เลยทุกคนมันเป็นแบบบางจุดเราต้องใช้มันนะครับเพราะแล้วก็ บางจุดมันก็โคตรแสบตาแสบตาไม่เป็นไรนะเนี่ยทุกคน ไม่มีกุญแจ ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม ลูกสาวของฉันเอ๊ะ เฮ้แปลกๆนะ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมอยากจะเอามือตบกล้องตัวเองมาก กล้องบ้ากล้องบออะไรมันจะซ่าได้ขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องหากุญแจเพื่อเปิดมันนะ แล้วกุญแจหาจากไหนล่ะ แล้วกุญแจจะหาจากไหนภาพจอก็ซ่าขนาดนี้ พี่ใจผมหากุญแจจากไหนอะพี่ แบตเตอรี่ เจอแค่แบตเตอรี่อะพี่ผมจะหากุญแจมาจากไหนเอ๊ะ นั่นอะไรอะ อ๋อ ชิ้นส่วนของเก๊เฉยเก๊เฉย ก็ไม่มีอะไรเลยนะ แจกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้แสบตาแสบตาเฮ้ย ผมแสบตาเนี่ยถ้าคุณยังกระพริบแบบนี้บ่อยๆ คืออะไรวะไม่เข้าใจ ก็นะครับผมคิดว่าผมจะพัก Reporter part นี้ครับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะ ก็สำหรับ Reporter 2 part นี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะที่ผมพักเพราะผมหากุญแจไม่เจอครับ part หน้าไว้ค่อยหากันนะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม